บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวะบิฮินัสตะอีน ลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ความสันติสุขความเมตตาและความจำเริญจากอัลลอฮ์จงประสบแด่ทุกท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์วันนี้รายการวันละญุซนะครับอยู่ในญุซที่ ยี่สิบเก้า เริ่มต้นญุซนี้ด้วยกับซูเราะห์อัลมุลก์ซึ่งแปลว่าอำนาจหมายถึงอำนาจของอัลลอฮ์นั่นเองนะครับเริ่มด้วยการกล่าวถึงอัลมุลว่าอัลลอฮ์เนี่ยเป็นเจ้าของ อัลลอฮ์เป็นผู้สร้างการตายและการมีชีวิตเพื่อทดสอบมนุษย์ว่าใครจะมีการงานที่ดียิ่งนะครับตลอดจนได้พูดถึงบางร่องรอยแห่งอำนาจของอัลลอฮ์ นะครับตามด้วยสภาพของชาวนรกในวันกิยามะห์ที่พวกเขาเนี่ย ไม่ยอมใช้สติปัญญาและ การฟังอย่างดีให้เกิดประโยชน์วะกอลูลากุนนานัสมะเอานะกิลุมากุนนาฟีอัศฮาบิสซะอีรพวกเขาจะยอมรับนะครับว่าหากเราได้ฟังและก็ใช้สติปัญญาแล้วเนี่ยจะไม่ต้องกลายมาเป็นชาวนรกนะครับจากนั้นได้ให้เราได้ใคร่ครวญถึงอำนาจของอัลลอฮ์ในการในนก สิ่งถูกสร้างที่ไม่มีใครสามารถจะจับมันได้นอกจากพระองค์นะครับแล้วก็การที่อัลลอฮ์ได้สร้างให้พวกเจ้าได้มีหูมีตามีหัวใจและตามด้วยสภาพของวันกิยามะฮ์นะครับจบลงด้วยการกำชับของอัลลอฮ์ให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยตั้งคำถามให้เกิดการใคร่ครวญโดยกุลคำกล่าวนี้เนี่ยหลายอายะห์ด้วยกันนะครับอย่างเช่นที่อัลลอฮ์ว่ากุลอะรออัยตุมอินอัศบะฮะมาอุกุมกอรอฟะมัยยะตีกุมบิมาอิมมะอีนจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่าพวกเจ้าเนี่ยลองบอกฉันมาสิว่าหากอัลลอฮ์ทำให้น้ำมันเหือดแห้งไป แล้วใครจะนำน้ำ เต็มเปี่ยมเนี่ยมาให้กับพวกเจ้านะครับจากนั้นสุเราะห์ถัดมาสุเราะห์อัลกอลัมแปลว่าปากกา เริ่มด้วยการสาบานต่อปากกาที่เราได้สาบานกับมันและสิ่งที่ถูกขีดเขียนตามด้วยการชมเชยท่านนบีด้านบุคลิกภาพอันสูงส่งว่าอินนะกะละอาลาคุลุกินอาซีมแท้จริงเจ้านั้นเป็นผู้ที่มี มารยาทอันสูงส่งนะครับ แล้วก็ผูกกับตัวอย่างของแกนนำผู้ปฏิเสธที่มีมารยาทที่เลวทรามนะครับเป็นจอมนินทาว่าร้ายขัดขวางความดีละเมิดทำบาปนะครับแล้วก็มีมารยาทที่ไม่ดีนั่นเองนะครับโดยถือว่าเขาเนี่ยมีทรัพย์สินและลูกหลานมากจากนั้นกล่าวถึงเรื่องราวของชาวสวนที่ตระหนี่ทีเหนียว แล้วก็เป็นผู้ที่ล้มเหลวนะครับตามด้วยการถกประเด็นกับบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาจบลงในสุเราะห์อัลกอลัมด้วยกับการกำชับให้ท่านนบีอดทนต่อบัญญัติของอัลลอฮ์ฟัสบิรลิฮุกมิร็อบบิกะแล้วก็อย่าได้ หันห่างออกจากงานดาวะห์นั่นเองนะครับแม้ว่าบรรดาผู้ปฏิเสธจะกล่าวหาว่าท่านนบีเนี่ยเป็นคนวิกลจริตก็ตามวะยะกูลูนะอินนะฮูละมัจนูนวะมาฮุวะอิลลาซิกรุลิลอาลามีนพวกเขาจะกล่าวว่าท่านนบีเนี่ยเป็นคนที่วิกลจริตแต่มันไม่ได้เป็นเช่นนั้นนอกจากมันเป็นข้อตักเตือนสำหรับ ประชาคมโลกทั้งหลายนะครับสุเราะห์ถัดมาคือสุเราะห์อัลฮากะฮ์หมายถึงสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนั่นคือสภาพของวันกิยามะฮ์หรือว่าวันกิยามะฮ์นั่นเองนะครับเริ่มด้วยการตั้งคำถาม เกี่ยวกับวันกิยามะฮ์ นะครับแล้วก็ความน่าสะพรึงกลัวของมันตามด้วยการพูดถึงสมูตอาดสองกลุ่มชนที่ปฏิเสธศรัทธาและการลงโทษที่อัลลอฮ์เนี่ยได้ลงโทษสองกลุ่มนี้นะครับตลอดจนฟิรเอากลุ่มชนของเขาอัลมุตฟิกาตก็คือกลุ่มชนของนบีลูตเนี่ยอัลลอฮ์ลงโทษพวกเขาเช่นกันนะครับแล้วกล่าวถึงการรอดพ้นของมนุษย์ในสมัยนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามเนี่ยเพื่อเป็นบทเรียนให้กับพวกเราในยุคปัจจุบันนี้นะครับตามด้วยสภาพของวันกิยามะห์แต่ละคนเนี่ยจะได้รับหนังสือคนละหนึ่งเล่ม บางคนรับด้วยมือขวาซึ่งหมายถึงชาวสวรรค์และบางคนรับด้วยมือซ้ายนะอูซุบิลลาฮิมินันนาร์ก็คือชาวนรกนั่นเองนะครับจบลงด้วยการกล่าวถึงกุรอานว่ามาจากอัลลอฮ์ตันซีลุมมิรร็อบบิลอาลามีนถูกประทานลงมาจาก องค์อภิบาลแห่งสากลโลกมิได้มาจากนักไสยศาสตร์ หมอดูหมอเดาแต่อย่างใดนะครับดังนั้นเนี่ยจง สดุดีให้เกียรติกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ประทานกุรอานลงมานะครับสุเราะห์ถัดไปคืออัลมาอาริจแปลว่าทางขึ้นสู่เบื้องบนได้นำเสนอ สภาพความน่ากลัวของวันกิยามะห์ในตอนต้นนะครับ บางส่วนสภาพความน่ากลัวเป็นวันที่ คนชั่วเนี่ยจะขอไถ่ตัวกับทุกคนเครือญาติมนุษย์ทั้งโลกเลยนะครับจากนั้นได้กล่าวถึงลักษณะบางประการของมนุษย์และชมเชยมนุษย์บางคนถึงลักษณะที่ดีของพวกเขาและจบลงด้วยการกล่าวถึงสภาพของผู้ปฏิเสธศรัทธาในวันกิยามะห์นะครับสุเราะห์ถัดมาคือสุเราะห์นูฮ์ อะลัยฮิสสลามหมายถึงนบีนูฮ์ สุเราะห์นี้เนี่ย หลักแล้วเนี่ยกล่าวถึงลักษณะการดะวะห์ของนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามความพยายามของท่านและการใช้การดะวะห์ที่หลายรูปแบบทั้งกลางวันกลางคืนทั้งแบบลับแบบเปิดเผยนะครับขณะที่ ก็กล่าวถึงความดื้อดึงของกลุ่มชนนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามที่ยังคงยืนกรานในความผิด นะครับแม้ว่านบีนูฮ์จะเชิญชวนพวกเขาให้สู่การสำนึกผิดก็ตามผลประโยชน์ที่จะได้รับทั้งในดุนยาและในอาคิเราะห์เนี่ยพวกเขาก็ยังคงปฏิเสธนะครับสุดท้าย อัลลอฮ์ได้พูดถึงดุอาที่นบีนูฮ์ได้ขออย่างหนักหน่วงมากนะครับร็อบบิลาตะซรอะลัลอัรฎิมินัลกาฟิรีนะดัยยารอโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดอย่าปล่อยให้มีบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาอยู่บนหน้าแผ่นดินเลยนบีนูฮ์ดะวะห์เก้าร้อยห้าสิบปีเนี่ยมีผู้ศรัทธาจำนวนน้อยมากนะครับและสุดท้ายขอดุอาของนบีนูฮ์เนี่ยให้กับบรรดาผู้ศรัทธานะฮะหลังจากที่พวกนบีนูฮ์เนี่ยดะวะห์หรือว่าเรียกร้องพวกเขาเนี่ยไม่ตอบรับก็เลยหันมาเรียกร้องอัลลอฮ์อัลลอฮ์เนี่ยตอบรับการเรียกร้องของนบีนูฮ์นะครับให้ลงโทษบรรดาผู้ปฏิเสธและอภัยโทษให้กับผู้ศรัทธา รวมถึงตัวนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามพ่อแม่ของท่านแล้วก็คนที่เป็นผู้ศรัทธาทั้งหลายนะครับสุเราะห์ถัดมาคือสุเราะห์อัลยินได้พูดถึงเรื่องยินนะฮะการเข้ารับอิสลามของพวกเขานะครับซึ่งพวกเขาในหมู่ยินเนี่ยก็มีทั้งผู้ศรัทธาแล้วก็ผู้ปฏิเสธก็มีหลากหลายรูปแบบหลายกลุ่มนะครับแต่หลักๆแล้วก็คือกลุ่มศรัทธากับกลุ่มปฏิเสธ อีกทั้ง <coughs> ยังข่มขู่บรรดาผู้ตั้งภาคีนะฮะและยังทำลายความเชื่อของพวกหมอดูนักไสยศาสตร์ที่ใช้ยินเป็นเครื่องมือ ยินเนี่ยอัลลอฮ์ให้ความสามารถบางอย่างแต่มันไม่สามารถจะล่วงรู้สิ่งลี้ลับได้ผู้รู้ผู้เดียวคืออัลลอฮ์อาลิมุลฆอยบิฟะลายุซฮิรุอะลาฆอยบิฮิอะฮะดารอบรู้สิ่งลี้ลับและพระองค์จะไม่เปิดเผยความลี้ลับให้แก่ผู้ใดอิลลามานิรตะฎอมิรรอซูลนอกจากรอซูลบางท่านที่อัลลอฮ์จะเปิดเผยบางเรื่องราวความลี้ลับเนี่ยให้กับท่านเหล่านี้ได้รับทราบนะครับสุเราะห์ถัดมาคือสุเราะห์อัลมุซัมมิลแปลว่าผู้ห่มกายหมายถึงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นสุเราะห์ที่ถูกประทานลงมาแรกๆช่วงแรกๆนะฮะของการประทานอัลกุรอานเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับดาอีโดยเฉพาะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการดะวะห์ผ่านอะไรครับก่อนจะดะวะห์ผ่านเกียมุลเลลผ่านตัรตีลุลกุรอานการอ่านกุรอานอย่างชัดถ้อยชัดคำอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับพร้อมสำทับ <coughs> ให้อดทนในการดะวะห์นะครับแล้วก็สุเราะห์นี้ก็จบลงด้วยการยกเลิกวาญิบ นะฮะแห่งเกียมุลเลล เหลือในส่วนที่เป็นมุสตะฮับเนื่องจากยุคแรกเนี่ยมีเครื่องมือหลักเครื่องมือเดียวก็คือการเกียมุลเลนการอ่านกุรอานเพื่อที่จะรับอัลกุรอานที่มีความหนักอึ้งอินนาซะนุลกีอะลัยกะกอลันซะกีราที่อัลเลาะห์บอกนะฮะเราจะประทานลงมา อย่างเจ้าซึ่งคำพูดที่หนักหน่วงนะครับแต่ในช่วงยุคสุดท้ายยุคมะดีนะห์เนี่ยก็มีเครื่องมือด้าว่าอื่นที่เพิ่มขึ้นมาวาญิบของเกียมุลเลนเนี่ยจึงเหลือเพียงมุสตะฮับแล้วเราทดแทนด้วยกับเครื่องมืออื่นๆนั่นคือระบบซะกาตผ่านการทำธุรกิจแล้วก็ระบบญิฮาดผ่านกองกำลังที่เกิดขึ้นในมะดีนะห์ทั้งสิ้นนะครับสุเราะห์ถัดมาคือสุเราะห์อัลมุดดัสซิรแปลว่าผู้ห่มกายกระตุ้นให้ท่านนบีได้ดะวะห์เป็นสุเราะห์แรกๆเช่นกันที่ถูกประทานลงมานะครับให้นบีดะวะห์ตักเตือนจากนั้นได้กล่าวถึงตัวอย่างของผู้ปฏิเสธอัลกุรอานที่จะได้รับการลงโทษในนรกวันกิยามะห์นะครับแล้วได้กล่าวถึงลักษณะของนรกสกอร นะครับและตำหนิบรรดามุชริกีนต่อการผินหลังให้ของพวกเขาต่อสัจธรรมนะครับและจบลงสุเราะห์อัลมุดดัสซิรด้วยการยืนยันว่าอัลกุรอานเป็นข้อตักเตือนสำหรับผู้ที่ประสงค์จะรับข้อตักเตือนนั้นกัลลาอินนะฮูตัซกิเราะห์ไม่ไม่ได้เป็นเช่นนั้นแท้จริงกุรอานเป็นข้อตักเตือนสำหรับผู้ที่ประสงค์ในการรับข้อตักเตือนนั้นนะครับถัดมาสุเราะห์อัลกิยามะห์นะครับได้กล่าวถึงวันกิยามะห์โดยตรงทั้งสภาพก่อนและหลังจากที่เกิดกิยามะห์แล้วนะครับจบลงด้วยการกล่าว ถึงการมีของวันกิยามะห์ว่าการมีขึ้นของวันกิยามะห์เนี่ยทำให้มนุษย์ได้มีเป้าหมายเราได้บอกว่าอายะฮซะบุลอินซานุอัยยุตรกะซูดามนุษย์เนี่ยคิดหรือว่าเขาจะถูกปล่อยให้แบบชีวิตแบบเปล่าๆแบบนี้แบบไร้สาระนะครับสุเราะห์ถัดมาคือสุเราะห์อัลอินซานที่แปลว่ามนุษย์นะฮะอัลลอฮ์ได้เริ่มต้นตั้งคำถามให้ฉุกคิดอย่าง สำคัญมากฮัลอาตาอะลัลอินซานิฮีนุมมินัดดะฮริลัมยะกุนชัยอัมมัซกูรอได้มีเวลาหนึ่งมาถึงกับมนุษย์ไหมเวลาไหนฮะเวลาที่มนุษย์ไม่เคยถูกกล่าวถึงมาก่อนเลยนะครับจากนั้นอัลลอฮ์ได้พูดถึงมนุษย์เนี่ยแบ่งออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มที่ชากิรอนกับกะฟูรอขอบคุณกับปฏิเสธโดยกลุ่มที่ปฏิเสธเนี่ยอัลลอฮ์ไม่ค่อยพูดถึงเขาเท่าไหร่ในสุเราะห์อินซานนี้นะฮะแต่ส่วนชากิรอนผู้ที่ <coughs> ขอบคุณต่ออัลลอฮ์เนี่ยอัลลอฮ์ได้พูดถึงเขาอย่างยาวเหยียดกำลังเหมือนกับอัลลอฮ์กำลังจะบอกว่ามนุษย์ที่แท้จริงเนี่ยจำเป็นจะต้องเป็นมนุษย์ที่ขอบคุณไม่ใช่มนุษย์ที่ปฏิเสธนะครับสุเราะห์สุดท้ายในยุซที่ ยี่สิบเก้า คือสุเราะห์อัลมุรสลาตหมายถึง ลมที่พัดนะครับอัลลอฮ์ได้สาบานกับลมนะครับแล้วก็ได้พูดถึงยืนยันถึงการฟื้นคืนชีพและการตอบแทนที่จะต้องมีอย่างแน่นอนโดยยกหลักฐานเช่นการที่อัลลอฮ์สร้างมนุษย์มาจากมิมมาอินมาฮีนจากน้ำที่ไร้ค่าต่ำต้อยนะครับตลอดจนการกล่าวซ้ำในสุเราะห์อัลมุรสลาตนะครับมีการกล่าวซ้ำประโยคหนึ่งที่ต้องเอากลับไปคิดและทบทวนอย่างมากไวลุยเยามาอิซิลลิลมุกัซซิบีนหายนะในวันนั้นเนี่ยจงประสบกับบรรดาผู้ปฏิเสธนั่นเองนะครับนี่คือเนื้อหาโดยรวมในยุซยี่สิบเก้านะครับมีหลายสุเราะห์ด้วยกันอินชาอัลลอฮ์ในครั้งต่อไปเนี่ยจะมาศึกษากันในภาพรวมของยุซที่สามสิบหรือยุซอัมมานั่นเองครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์